اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور.
فرحة الدنيا بلقاء الأحباب تزيد، والقلوب تذوب كأن الليلة عيد.
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน คิดพูดทำนำสู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์เรากลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการมุสลิมไทม์ทางททบห้าแห่งนี้ทุกเช้าวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาทีท่านผู้ชมครับเมื่อเราพบกันมีเรื่องราวดีๆมาฝากกับท่านผู้ชมเป็นประจำนะครับในช่วงห่วงใยด้วยใจรักเรายังมีครอบครัวของผู้ที่เดือดร้อนมาให้ท่านผู้ชมร่วมช่วยเหลือกันในช่วงนี้ครับ ช่วงห่วงใยด้วยใจรักด้วยความห่วงใยจากรายการมุสลิมไทม์ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนร่วมกับกองทุนซะกาตและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยวันนี้ทีมงานของเราได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนพี่น้องที่มัสยิดดารุลมุฮซินีนบ้านดอนซึ่งได้รับคำแนะนำและการลงพื้นที่ในการช่วยเหลือผู้เดือดร้อนจากท่านประธานชุมชนและคณะกรรมการมัสยิด วันนี้ทีมงานรายการของเราได้เข้าเยี่ยมเยียนคุณมูฮัมหมัดหรือคุณบรรจงสุขสุวรรณอายุ แปดสิบสาม ปีซึ่งอาศัยอยู่ในบ้านด้วยกันทั้งหมด หก คน ลูกชาย ลูกสะใภ้ ภรรยาและหลาน คุณมูฮัมหมัดเองมีโรคประจำตัว ความดัน เส้นเลือดในสมองตีบ และไขมันในเส้นเลือด เมื่อตอนอายุ เจ็ดสิบหก ปี เขามีอาการวูบ ไม่รู้สึกตัว ต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล จากนั้นมาก็ไม่สามารถทำงานหนักอะไรได้
มูฮัมหมัดครับ
มูฮัมหมัดอายุเท่าไหร่แล้วครับ
แปดสาม
ชัดๆดัง แปดสิบสามแล้ว
แข็งแรง
แปดสาม
อัลฮัมดุลิลลาห์
มาชาอัลลอฮ์
แล้วก็โรคประจำตัวอะไรบ้าง
ลูกสะใภ้เหรอฮะ
มีความดัน เส้นเลือดตีบในสมอง
อ๋อเหรอ
ไขมันในเส้นเลือด <laughs> สามอย่างพอ
อ๋อครับผม
สามอย่างพอแล้ว
พอแล้วนะ
อ่ะล้อล้อขอร้อยพอเลยแค่นี้พอแล้ว
โอ้ยังดีนะร้องไห้เดินไปมัสยิดทุกวันอ่ะที่สาม
พอตอนเส้นเลือดตีบนี่มันมีอาการยังไงไหมตอนนั้น
อัลลอฮฺอักบัร
ผมวูบไปไม่รู้สึกเลยไปไปวูบที่โรงพยาบาลไปไปตรวจ
อ๋อ
วูบไปเลยตื่นมาสายสายเลยเต็มไปหมดเลย
อ๋อเหรอ ในช่วงที่ผ่านมาคุณมูฮัมหมัดเองยังไปละหมาดอยู่เป็นประจำที่มัสยิดและทำหน้าที่เป็นมุอาซินอาซานอยู่ทุกเวลาแต่ในปัจจุบันนี้มิได้ทำหน้าที่มุอาซินแล้วแต่ตัวเขาเองก็ยังไปละหมาดที่มัสยิดอยู่เป็นประจำส่วนภรรยาคุณมูฮัมหมัดนั้นมีโรคกระดูกพรุนมีอาการสายตาฝ้าฟางต้องไปโรงพยาบาลตรวจทุกสามเดือน
ผมทำไม่ได้แล้วไม่ไหวมือมาชาไปแล้วไม่ไหว ลูกชายลูกสะใภ้เขาเลี้ยงอาศัยลูก
อ๋อครับผมทุกวันนี้รายได้โดยส่วนตัวก็มาจากบัตรผู้สูงอายุ
ไม่มี ผู้สูงอายุใช่
แค่นั้นลูกสะใภ้ลูกชายคอยดูแล
คอยดูแลดูแลดูแล
และตัวภรรยาเองมีโรคประจำตัวอะไรไหมครับ
โอ้ยหลายอย่างเลย กระดูก กระดูกพรุนอ่ะ
อ๋อ
ดูแล้วหนาใจเลย
อืมภรรยาตัว
อาทิตย์เดือนหนึ่งไปหาโรงพยาบาลตำรวจสามครั้งสามเที่ยวเลย
เออโต๊ะนะฮะโต๊ะเหรออ่า
โอ้โห
อืม
แต่ลูกตา ลูกตา ลูกตา
ตามองไม่เห็น
ตามัน บางฟางอ่ะครับ
ตา
ก็ไป
อืม
ที่ตรวจสุขภาพ เอาสามเรื่องสามอย่างเลย
อ๋อครับ
หาสามหมอเลย
ครับ คุณอาเองเนี่ยไปละหมาดที่มัสยิด
ครับผม
ประจำ
ประจำประจำ
คือถ้าไม่มีอะไรไม่ไหวเลยนี่คือ
มันมัน
คือก็ต้องไปแหละ
ต้องไปต้องไปผมต้องไป
ตั้งแต่ซุโบฮ์เลย
ซุบอซุบอ
อาซานด้วยไหม
ไหวแล้วเหนื่อยแล้วก่อนนี้เหนื่อยแล้ว
อ๋อนึกว่าไปอาซานด้วยอ๋อ
หรือเหนื่อยมันแขนมันขาดไปแล้ว
เออเมื่อก่อนเมื่อก่อนไปอาซานด้วย
ขาด อ่าสารทีแรกทีแรกเลยทีแรกเลยอาจารย์
เออเพราะว่า ใช่ไหม เหรอไปอาซานด้วยที่ห้าเวลา
อิหมัมบอกพอแล้วเสียงขาดทำไมพอแล้วพอแล้วอิหมัมบอกพอแล้ว
ไม่ไหว อืมถึงว่า คุณมูฮัมหมัดได้ทำงานช่วยเหลือมัสยิดมาโดยตลอดจนได้รับการสนับสนุนการเดินทางจากมัสยิด ให้ไปประกอบพิธีฮัจญ์ ทุกวันนี้เขามีรายได้จากบัตรผู้สูงอายุ และลูกๆเป็นผู้ดูแลค่าใช้จ่ายภายในบ้าน ทางรายการมุสลิมไทม์ร่วมกับกองทุนซะกาตและการกุศล ของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย จึงได้มอบเงินทุนซะกาตและผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนพร้อมถุงยางชีพ ให้กับคุณมูฮัมหมัดเพื่อเป็นกำลังใจต่อไป สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนเหนียวนุ่มอร่อยนานคิดพูดทำนำสู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า ท่านผู้ชมครับในช่วงแวดวงมุสลิมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปร่วมงานวะกัฟนะครับเพื่อการศึกษาของมหาวิทยาลัยฟาตอนี ซึ่งจัดขึ้นที่การกีฬาแห่งประเทศไทย เราจะไปชมพร้อมๆกันนะครับในช่วงของแวดวงมุสลิมครับ ในหลักการอิสลามนั้น การปฏิบัติหลักการทั้งห้าประการนั้นถือว่าเป็นความจำเป็นของพี่น้องมุสลิม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปฏิญาณตน เรื่องการละหมาด เรื่องการถือศีลอด เรื่องซะกาต และเรื่องการไปประกอบพิธีฮัจญ์ แต่ยังมีส่วนอื่นๆมากมายที่ทำให้เกิดภาคผลบุญกับพี่น้องมุสลิมทุกคน และวะกัฟก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในการที่จะสร้างผลบุญให้กับตนเอง สังคม และครอบครัว วันนี้ในช่วงแวดวงมุสลิมผมจะพาท่านผู้ชมไปร่วมงานวะกัฟเพื่อการศึกษา มหาวิทยาลัยฟาตอนีครั้งที่หนึ่งที่กรุงเทพมหานครในช่วงของแวดวงมุสลิม
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสุขสันติ และความเมตตา จากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่ ทุกๆท่านนะครับ มหาวิทยาลัยของเรานั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านเป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียว ไม่มีใครเป็นเจ้าของ นายกสภามหาวิทยาลัยซึ่งผมเองเป็นนายกสภามา ยี่สิบห้า ปีมาแล้ว ก็ไม่มีทรัพย์สินใดๆที่เป็น ที่มาจากมหามหาวิทยาลัย ยี่สิบห้า ปีผมเดินทางไปประชุมเดินทางไปอะไรก็ด้วยเงินของตัวเองเพราะ ต้องการที่จะวะกัฟ ให้กับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเพราะเป็นมหาวิทยาลัยของเรา ท่านที่เคารพครับ วันนี้ ความจริงแล้ว <coughs> ก็เป็นงาน วะกัฟเพื่อหารายได้ ให้กับ ทุนการศึกษาของมหาวิทยาลัยฟาตอนี แต่อีกประการหนึ่งนั้น มหาวิทยาลัยฟาตอนีโดย คณะกรรมการ กิจการมหาวิทยาลัย ซึ่งมีคุณเศรษฐ์อายุฟรี นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี ท่านอธิการ ท่าน สามารถบุญประทิพย์และอีกหลายท่านเป็นกรรมการ ต้องการจะมาเปิดตัว มหาวิทยาลัยปัตตานี ให้พี่น้องประชาชนคนไทย โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานคร ได้รู้จักความจริงมหาวิทยาลัยเราตั้งอยู่ที่จังหวัดปัตตานี แต่ว่า คนในกรุงเทพหรือคนอีกหลายจังหวัด ยังไม่รู้จัก ความจริงแล้ว ผมคิดว่าคนต่างประเทศอาจจะรู้จักมหาวิทยาลัยปัตตานีมากกว่าคนในกรุงเทพก็ได้ เพราะเขาได้วะกัฟได้บริจาคตั้งแต่ เริ่มต้นการการสร้างมหาวิทยาลัยเมื่อ ยี่สิบห้า ปี ที่แล้ว ขณะนี้ เรามีนักศึกษาประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน คน มาจาก ห้าสิบ ประเทศ นะต่างๆ ผมอยากจะเรียนว่ามหาวิทยาลัยเราไม่ได้สอนเฉพาะภาษาอาหรับ ไม่ได้สอนเฉพาะอัลกุรอาน หรือไม่ได้สอนเฉพาะ กฎหมายอิสลาม อันนี้เราสอนแน่นอน แต่เรามีเรื่องของรัฐศาสตร์ <laughs> เรื่องของนิติศาสตร์ เรื่องของคอมพิวเตอร์ เรื่องของภาษาอังกฤษ นักศึกษาของเรา ได้รางวัลชนะเลิศในการประกวดภาษาอังกฤษในระดับ มหาวิทยาลัยครับ เรามีสี่คณะวิชานะครับ คือหนึ่ง อิสลามศึกษาแน่นอน อันที่สองเรามีคณะมนุษยศาสตร์ ซึ่งสอนภาษาอังกฤษ ภาษาอาหรับถึงระดับปริญญาเอก ภาษามลายูก็ถึงระดับ ปริญญาเอกครับ เราสอนรัฐศาสตร์ ลูกศิษย์ลูกหาของ ดอกเตอร์สมัยเนี่ย ทำวิทยานิพนธ์ ปริญญาปริญญาโทไปหลายท่านแล้ว และกำลังทำปริญญาเอกเท่าที่มาสัมภาษณ์ผมนะ อย่างน้อยก็หนึ่งท่านนะครับ เรามีนิติศาสตร์ <laughs> นิติศาสตร์ของเรานั้น ไม่ได้เรียนเฉพาะกฎหมายอิสลาม แต่เขา เรียนนิติศาสตร์เหมือนกับนักศึกษารามคำแหงครับ เหมือนกับนักศึกษาธรรมศาสตร์ ผมเชื่อว่าถ้าคนเหล่านี้ ออกไปเป็นผู้พิพากษา ออกไปเป็นทนาย เขาจะเป็นทนายที่มีหลักการ ของอาลิสลามแน่นอน เขาจะไม่ทรยศ ต่ออาชีพ ของเขานะครับ เอ่อ เรายังมี คณะศึกษาศาสตร์ครับ ก็สอนตั้งแต่ปริญญาตรีออกไปเป็นครูในทุกระดับครับ แล้วเราสอนถึงขณะนี้ก็ถึงปริญญาเอก เราสอนวิทยาศาสตร์ฮาลาลนะครับ คณะเรามีสี่คณะวิชา เพราะฉะนั้นเหมือนมหาวิทยาลัยอื่นๆในโลกนี้และในประเทศไทย ขอให้ท่านได้มั่นใจว่า เงินที่ท่านสนับสนุน มหาวิทยาลัย ที่ผ่านมาก็ดีที่จะสนับสนุนในวันนี้ก็ดี เรากำลังทำให้การศึกษา ให้กับบุตรหลานของเราและในปัจจุบันและในอนาคต ที่เรามาวันนี้เพราะว่า ยี่สิบห้า ปีโตอย่างเขาเรียกว่าบรรลุ นิติภาวะแล้วนะเพราะฉะนั้นเราจึงมาเปิดตัวในภาคใต้แล้วก็มาเปิดตัวใน ในกรุงเทพมหานครและภาคอื่นๆและถ้าถามว่าทำไมท่านต้องไปเรียนที่นั่น หนึ่งวิชาการท่านอยากจะได้อะไรต่อไปเราปีต่อไปเรากำลังจะเปิดพยาบาล โรงพยาบาลกำลังก่อสร้างยังไม่เสร็จ ถ้าโรงพยาบาลเสร็จเมื่อไหร่ก็อาจจะมีคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์หรือคณะแพทย์ต่อไปนะครับ เราเราพร้อมที่จะทำงาน เพื่อการศึกษาเท่าเดิมแต่ทั้งหมดจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าหากว่า พี่น้องทั้งหลายไม่ได้ให้ความสนับสนุนแต่การจะสนับสนุนประการแรกทีเดียวคือต้องมีความ เชื่อมั่น ในคณะทำงานว่าไม่ได้พันตุตัวเองผมยืนยันได้เลยครับลิลละห์วันนี้ไม่มีใครได้ประโยชน์แม้แต่สตางค์แดงเดียวจากมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ไม่มีคนที่มี บ้านอยู่ ที่ดินแม้แต่ตารางวาเดียวในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ทุกอย่างเป็นวะกัฟของอัลเลาะห์จึงเจริญเติบโตมาได้ มหาวิทยาลัยแห่งนี้สามารถ จะอยู่บนโลกนี้ได้ ด้วยพลังของวะกัฟ ผมเองถ้าไม่ได้เป็นนายกสภาและไม่คลุกคลีกับมหาวิทยาลัย ผมก็ไม่เชื่อ ว่า มหาวิทยาลัยที่ รัฐบาลไม่ได้ให้เงิน <laughs> นะเก็บเงินจากเด็กได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วเก็บถูกๆด้วย และจะยืนได้บนโลกนี้ แต่ท่านเชื่อปะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะนั้น จะช่วยเหลือเสมอถ้าเราช่วยเหลือ มหาวิทยาลัยอัซฮาร์ให้ทุนเยอะแยะ รัฐบาลก็ไม่ได้ช่วยอัซฮาร์กลับช่วยรัฐบาลด้วยซ้ำไป เพราะการศึกษานั้นคือหัวใจของมนุษย์เราจะสร้างมนุษย์อัลลอฮ์สร้างมนุษย์แล้ว แต่อัลลอฮ์บอกให้คนหาความรู้หาความรู้ที่ไหนแล้วถ้าไม่มีโรงเรียน และไม่มีมหาวิทยาลัย และสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าเราไม่ช่วยกันสร้าง แต่วันนี้ผมเชื่อมั่น ในอำนาจของอัลลอฮ์ ในความเชื่อมั่นและความศรัทธาที่มีอยู่ มหาวิทยาลัยมีสี่คณะวิชา มียี่สิบ กว่าภาควิชา มีเด็กจบไปแล้ว หมื่นกว่าคนผมไปแจกกับมือทุกปีผมจึงอยากจะเรียนต่อท่านทั้งหลายว่าเรามาบอกงานของมหาวิทยาลัยเพื่อท่านได้รู้จัก อันที่สอง อยากจะเชิญชวนท่านอยากจะบริจาคสิบบาทห้าบาทแสนบาทเลยนะทุกอย่าง บริจาคเพื่อท่านเอง เข้าบัญชีของท่านเองไอ้ที่จดจดบัญชีนี้ไว้เพื่อให้ท่านได้หักภาษีเท่านั้นนะนะแต่ <laughs> อัลลอฮ์จะจดไว้ให้ท่านตั้งแต่ ก้าวแรกลงไปในกูโบ และใน สนามมาซาดที่ตัดสินซึ่งร้อนมากๆนั้น เงินวะกัฟของท่านเนี่ยจะอยู่บนหัวท่านเป็นร่ม ที่ท่านไม่ร้อน เราต้องแข่งขันกันเรื่องวะกัฟใครจะไป ถึงเส้นชัยก่อนครับ ไอ้อื่นๆนั้นแข่งไปเถอะ วันที่ท่านเสียชีวิตเมื่อไหร่หมดไป แต่แข่งวะกัฟนั้น จะไม่สิ้นสุด ตลอดเวลา และ ตลอดกาล
เราจะเห็นว่าการช่วยเหลือในสังคมนั้นมีมากมายหลายช่องทาง และวะกัฟนั้นก็เป็นส่วนที่จะทำให้เกิดประโยชน์กับตัวท่านเอง ทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ ช่วงแวดวงมุสลิมวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้ว เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้ สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า วะลาฮะดิษเป็นช่วงที่เราจะเรียนรู้ร่วมกันในเรื่องหลักการอิสลามเพื่อนำสู่การปฏิบัติ วันนี้ท่านอาจารย์พร้อมแล้วครับที่จะพบกับเราในช่วงของวะลาฮะดิษครับ
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين حبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ยินดีต้อนรับพี่น้องนะครับเข้าสู่รายรายการของเราอีกครั้งนะครับในวันนี้สิ่งที่อยากจะมานำเสนอให้กับพี่น้องนั่นก็คือรุกลอิสลามข้อที่สามอิสลามนี่มีรุกลอิสลามห้าข้อซึ่งเป็น ห้าประการที่บรรดามุสลิมจำเป็นต้องรู้นะครับนั่นก็คือหนึ่งเรื่องของปฏิญาณตน ประการที่สองเรื่องของการละหมาดประการที่สามเรื่องของการจ่ายซะกาตวันนี้เราจะมาลงเรื่องของการจ่ายซะกาต จริงๆแล้วนะครับระบบซะกาตเป็นสิ่งที่มาสร้างความสมดุลให้กับสังคม เพราะอะไรรู้ไหมจากคนที่ร่ำรวยจนเกินความจำเป็นอิสลามให้เอาสิ่งเหล่านี้มาให้กับอีกคนยากคนจนเพื่อให้เขาสร้างฐานในการใช้ชีวิต หากว่าคนที่ร่ำรวยปล่อยปละละเลยต่อคนยากคนจนจะเกิดอะไรขึ้นครับ สิ่งที่จะตามมาคือมีการขโมย การลักทรัพย์และการปล้นสะดม แต่สำหรับศาสนาอิสลามนี้เล็งเห็นถึงคุณค่าที่ว่าคนที่ร่ำรวย คนที่มีเงินมีทรัพย์สินจะต้องช่วยเหลือคนยากคนจน ดังนั้นจึงมีระบบซะกาตขึ้นมา ซึ่ง อัลกุรอานบอกว่าคุสมินอัมวาลิฮิมซอดะกอตันตุตอฮิรุฮุมวะตุซักกีฮิมบิฮา พระองค์อัลเลาะห์ทรงบอกว่า มุฮัมมัดเจ้าจงเอาทรัพย์สินจากหมู่ของพวกเขา นะครับ เอามาให้กับคนยากคนจน นะ ตุตอฮิรุฮุม ทำให้ตัวของเขาเกิดความสะอาด วะตุซักกีฮิมบิฮา และขจัดสิ่งที่อยู่ในหัวใจของเขาให้เกิดความสะอาดด้วย ดังนั้นระบบการทำซอดะกอฮ์หรือบริจาคทานนะครับ บริจาคทานสำหรับศาสนาอิสลามมีอยู่สองทาน ทานภาคบังคับเขาเรียกว่าซะกาต การบริจาคที่เป็นวาญิบ ทุกคนที่มีเงื่อนไขอย่างเช่น เป็นคนร่ำรวย ที่มีเกินความจำเป็น ครบอัตราครบรอบปีเป็นเป็นมุสลิม ดังกล่าวนี้จะต้องจ่ายซะกาต เอาเงินแค่เพียงเล็กน้อยของเขามาบริจาคช่วยเหลือคนยากคนจน ในแปดจำพวก เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียด ส่วนบริจาคทานภาคสนับสนุนหรือส่งเสริม นั่นก็คือซอดะกอฮ์ธรรมดา การที่ท่านมีเงินอาจจะไม่ต้องครบรอบปี อาจจะมีเล็กน้อยให้บาท สิบ บาท ยี่สิบ บาท ให้กับคนยากคนจน สามารถให้ได้นะครับ ดังกล่าวนี้เป็นเรื่องของทานภาคส่งเสริม เป็นซุนนะห์นั่นเอง ทีนี้ แปดจำพวกที่บรรดามุสลิมนะครับ ที่เราจะต้องให้ความเอาใจใส่ในการที่เราจะต้องไปช่วยเหลือเขา มุสลิมจะ คนที่เป็นมุสลิมนะ จะต้องช่วยเหลือคนยากคนจน ซึ่งศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่ส่งเสริมในเรื่องความเมตตา นะครับ ในเรื่องความเมตตา แปดจำพวกนะครับ หนึ่งคือคนยากจนที่เรียกว่าฟุกเราะห์ คนที่ยากจน ยากจนในที่นี้หมายความว่า สมมุติว่าวันหนึ่งเขาต้องใช้หนึ่งร้อยบาท แต่เขาหาได้แค่เพียงยี่สิบบาท อันนี้คือยากจนมาก นะครับ วัน วันหนึ่งเขาต้องจำเป็นต้องใช้หนึ่งร้อย แต่เขาหาได้ยี่สิบ จำพวกที่สองคือจำพวกของคนที่ ขัดสน วันหนึ่งเขาต้องใช้ร้อยหนึ่งแต่เขาหาได้แปดสิบ เขาอาจจะขาดอีกยี่สิบ ดังกล่าวนี้นะครับ ถือว่าอยู่ในขั้นของขัดสน ต่อมาประเภทที่สาม คนที่ทำหน้าที่เก็บซะกาต สามารถเอาซะกาตไปให้เขาได้ และเขาก็เอาซะกาตนี้ไปให้กับคนอื่น และก็กินบางส่วนได้นะครับ และประการที่สี่ คนที่สี่ หรือจำพวกที่สี่ คือคนที่ มีหนี้สินล้นตัว เป็นติดหนี้นะครับ ติดหนี้ หนี้สินล้นตัวนะครับ ดังกล่าวนี้เราสามารถเอาเงินซะกาตไปช่วยเหลือให้เขาปลดหนี้ได้ จำพวกที่ห้า คือคนที่ต้องการไถ่ตัวเองจากการเป็นทาส ในอดีตนะครับ อิสลามเนี่ยส่งเสริมให้มีการปล่อยทาส จึงมีระบบดังกล่าวเหล่านี้มาช่วยเหลือพวกเขา จากอดีตในยุคอิสลามนั้นที่มาเนี่ยมีระบบทาสอยู่ แต่หลังจากเนี่ยอิสลามก็ได้มีการส่งเสริมให้มีการปล่อยทาสจนกระทั่งไม่เหลือ แม้กระทั่งเรื่องของหนึ่งในจำพวกที่จะต้องถูกปล่อยหรือให้ได้รับซะกาตได้คือคนที่เป็นทาสนะครับจำพวกที่หก จำพวกที่หกก็คือผู้ที่เดินทาง ผู้ที่เดินทางเดินทางไกลนะครับบรรดาบุคคลเหล่านี้สามารถรับซะกาตได้ สามารถที่จะรับซะกาตได้ ประการที่เจ็ดนะครับคนที่อยู่ในหนทางของอัลลอฮ์ คนที่อยู่ในหนทางของอัลลอฮ์นักวิชาการอธิบายว่าคนที่ เข้าสู่สมรภูมิญิฮาดในหนทางของอัลลอฮ์นักวิชาการบางท่านในยุคเราเขาได้นิยามคำว่าฟีซาบีลิลละห์ตรงนี้เข้าข่ายของคนที่เรียนรู้ศาสนาในหนทางของอัลลอฮ์ด้วยคนที่เป็นนักเผยแผ่ศาสนาในหนทางของอัลลอฮ์ก็มีสิทธิ์ในการที่จะรับซะกาตได้นะครับอีกจำพวกหนึ่งก็คือจำพวกที่แปดนะครับเมื่อกี้มีอะไรบ้างคนยากจนคนขัดสนคนที่ทำงานหน้าที่การจ่ายซะกาตคนที่เป็นหนี้คนที่เป็นศีลนะครับคนที่ไถ่ตัวและก็คนที่เดินทางและก็คนที่ ในหนทางของอัลเลาะห์และคนที่แปดประเภทที่แปดคือคนที่สนใจอิสลาม คนที่เป็นมุอัลลัฟ ที่จะมาเข้ารับอิสลามบุคคลเหล่านี้สามารถที่จะรับซะกาตได้ เพราะบางคนที่เขายังไม่เข้ารับอิสลามเพราะเขามีติดภาระทางการเงิน แต่อิสลามเข้าใจในชีวิตของเขาสามารถที่จะเอาซะกาตไปช่วยเหลือเขาได้ นะครับดังนั้นซะกาตเหล่านี้จะเป็นการช่วยเหลือให้กับสังคมมุสลิมลองคิดดูนะครับว่า ถ้าหากว่าคนร่ำรวยเป็นเจ้าสัวเป็นคนใหญ่คนโต มีเงินเป็นพันล้านร้อยล้านออกซะกาต สักประมาณสิบล้านให้กับคนยากจน จะเกิดอะไรขึ้นในสังคม สังคมของเราจะมีการเปลี่ยนแปลง เพราะมีระบบการช่วยเหลือสังคมสงเคราะห์มาช่วยเหลือคนยากคนจนจากคนที่ลำบากเขาก็จะได้พัฒนายิ่งขึ้นและในขณะเดียวกันคนที่ลำบากเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองว่าเขาเองได้โอกาสนี้เอาดังกล่าวนี้มาสร้างโอกาสให้ตัวเองเมื่อเขามีเขาก็อยากจะได้แบบคนเหล่านี้บ้าง ดังนั้นนะครับระบบซะกาตทำให้ทรัพย์สินของเขานั้นสะอาดและหัวใจของผู้ที่บริจาคให้ซะกาตนั้นเกิดความสะอาด ดังนั้นสิ่งที่บรรดามุสลิมจะต้องส่งเสริมกันคือมีความเมตตาช่วยเหลือซึ่งกันและกันและทำให้ระบบของสังคมมีความสมดุลในการที่จะยืนหยัดอยู่บนหลักการศาสนาถ้าหากว่าคนคนหนึ่งไม่จ่ายซะกาตมีโทษไหมแน่นอนครับมีโทษนั่นก็คือบาปใหญ่นั่นเองอินชาอัลลอฮ์นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคราวหน้าวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ท่านผู้ชมครับถ้าหากว่านับถอยหลังไปอีกไม่นานแล้วนะครับก็จะเข้าสู่เดือนรอมฎอนอันประเสริฐเพราะวันนี้ครับในเย็นวันนี้ท่านจุฬาราชมนตรีประกาศให้พี่น้องมุสลิมทั่วประเทศนะครับร่วมกันดูเดือนนะครับเพราะถ้าหากว่าเห็นพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่หนึ่งของเดือนรอมฎอนแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับในเช้าวันพรุ่งนี้วันที่สิบเอ็ดนะครับเช้าวันจันทร์ตั้งแต่เวลา สามนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา ห้านาฬิกานะครับจะพบกับเรานะครับรายการรอมฎอนวิถีไทยรายการวิถีรอมฎอนปีสิบและรายการรอมฎอนไทม์ตลอดสามรายการต่อเนื่องตั้งแต่เวลา สามนาฬิกาสามสิบนาทีจนกระทั่งถึง ห้านาฬิกาเลยทีเดียวอย่าลืมติดตามชมในเช้าวันพรุ่งนี้นะครับและอาทิตย์หน้าสำหรับรายการมุสลิมไทม์เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมในช่วงของเดือนรอมฎอนเช่นเดียวกันวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ ผู้ที่มีความเชื่อในนรกสวรรค์นั้น ย่อมมีความตระหนักถึงสิ่งดีและสิ่งเลว ถ้าหากว่าใครทำดีก็ได้ขึ้นสวรรค์ ใครที่ทำเลวก็จะต้องเป็นชาวนรก และไฟนรกนั้นร้อนแรงกว่าไฟบนโลกนี้ จนประมาณค่ามิได้ ดังท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า แท้จริงการลงโทษของชาวนรกที่เบาที่สุดในวันกิยามะห์สำหรับบุคคลหนึ่ง คือนำถ่านไฟในนรกมาวางไว้ใต้อุ้งเท้าทั้งสองของเขาแต่มันกลับมาเดือดที่สมองของเขา บันทึกโดยบุคอรี